ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KatsuruTH กันด้วยนะครับทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นเกม Guardian Tales กันนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งว่านิทานผู้พิทักษ์หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลย Top to Stars อ่าเก่าเก่าเกม อ๋อ คล้ายๆ พวกพิเซล ป้อมปราการการเดียน ปี เอ เอช ห้าศูนย์สอง
ここまで。
ทุกคนพักกันก่อนนะ
一同休め。ガーディアンの任務は
หน้าที่ของการเดียนคือปกป้องแคนเทอร์เบอร์รี่จากความชั่วร้าย
カンタベリーの防衛だ。鍛錬を欠かさないよう。
ทุกคนต้องฝึกฝนตัวเองอยู่เสมอ โอ้
さて、
วันนี้
あの厳しい試験を合格した者を紹介する。
ข้าจะแนะนำเด็กใหม่ที่สอบผ่านการเข้ากลุ่มครั้งนี้
新入り、前に出て
ออกมาแนะนำตัวข้างหน้านี้เลย
自己紹介だ。
การเดียนหน้าใหม่ไฟแรง ถึงแม้ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยพูดนะ อัศวินชายและอัศวินหญิง
準備はいい？
เอ่อ
よろしく頼む。
ในเนื้อเรื่องหลักต้องเป็น
準備はいい？よろしく頼む。
ชายหรือหญิงเนี่ย อ่ะ งั้นผมเลือกเป็นชายแล้วกัน อ่า นิสัยอวตารเลือดร้อน ก้าวร้าว
一緒に遊ぼうぜ。よろしくお願いします。
นอบน้อมแล้วกันอ่ะ ชื่อ KatsuruTH งั้นก็ เออ ที เอช นั่นแหละ ส่วนเสียงก็ อ๋อ ตั้งค่าภาษา งั้นก็ญี่ปุ่นนะ
おめでとう。
ยินดีด้วยเจ้าเด็กใหม่ข้ารู้ว่าเจ้าทำได้
お前ならできると信じていたぞ。これでお前も。
ตอนนี้เดี๋ยวเจ้าเองก็ อึอะไรเกิดอะไรขึ้น เอาเอาหัวหน้า ฮะ วัตถุขนาดใหญ่ที่ไม่แสดงตัวตนกำลังใกล้เข้ามา บบบนท้องฟ้าน่ะ อืม ภาพโอเคใช้ได้นะเนี่ย โอ้ นี่มันท่านพอเมเทียเลย นะนั่นมันอะไรกัน อ่า พระเจ้าช่วยบ๊อบ ข้าโจมตี ทุกคนเตรียมพร้อมรับทันที
新入り。
เด็กใหม่จะต้องเออเฮือ อ่า อ่ะ อันนี้คืออะไร ทูแฟรี่ อ่ะ เอ้า จะแบบนี้และเริ่มเล่น โอเค ไหนดูสิ โอเค มีคล้ายๆจอยสติ๊กด้วย วู้วู้วู้ แต่วิ่งไม่ได้ แล้วจะตียังไงวะเนี่ย โอเค ตามทาง ป๊าบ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  อ้าวจะหนีไปไหน วิ่งโคตรเร็วเลย ปั๊บปั๊บ โอเคแท่งเหยียบ อันนี้คือ คืออะไร อ๋อให้ยก โอเค อืมอันนี้คืออ๋อวิ่งวิ่งได้แล้ว ปุ๊บ โอ้โหปาไม่โดน แล้วไงต่อแล้วไงต่อ ได้เลย ดับสำหรับฝึก โอเคได้มาแล้วไหนดูดิหนึ่งสองสามสี่ห้า สองสามสี่ห้า โจมตีโอเค อะไรเนี่ยอินเวเตอร์ทหาร ก็มาดิครับหนึ่งสองสามสี่ห้า อันนี้คือ ชีวิตของท่านมีค่านึกถึงคนที่รักท่านไว้ อะไรน่ะเธอดูคล้ายพวกเรา
そこです。
เอาไปกิน ชิวชิวชิวไปทางนู้นเอา โอ้โหมีธนูด้วยธนูธาตุไฟก็มาดิครับ มาเข้ามาช่วยแล้ว เฮ้ย ถ้ามาเบเทียขอบคุณที่ส่งเด็กใหม่มาที่นี่นะ ข้าคือลินดา และนี่คือบ๊อบ เมื่อตอนที่ศัตรูบุกเข้ามาเขาโจมตีเป็นคนแรก ข้าพยายามเขาไปยังที่ปลอดภัยแต่ถูกล้อมไปด้วยศัตรู โชคดีมากที่เจ้ามาช่วยพวกเราในตอนนี้ในตอนนั้น แม่ทัพเอวายังคงต่อสู้อยู่ทางทิศตะวันออก ไปช่วยท่านแม่ทัพด้วยโอเค อันนี้คืออะไรได้อะไรมา โล่สำหรับฝึก โอเคไปละ ตะวันออกตะวันตก จากการซะโอ้โหพลังขึ้นเต่า ไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดหนีไป อือหือ เจ้าเด็กใหม่
プリトヴィツェ様、
ท่านพิสวิสขอบคุณมากเด็กใหม่
感謝いたします。
ปลอดภัยดีสินะ
こうしている場合じゃない。
ไม่ใช่เวลาดีใจนะเจ้าจงไปรวมตัวกับกลุ่มหลักที่กำแพงหมายเลขเจ็ด
お前は本隊と合流しろ。私は陛下と姫を守るため
ข้าต้องไปปกป้องราชินีและเจ้าหญิงที่บัลลังก์
玉座に向かう。
เดี๋ยวก่อน
一人じゃ
อย่าช่วยข้าอย่างนั้นเหรอ
危ないだ。まさか新入りに心配されるとはな。
ใช่ อ่าช่างอาอาจเสียจริง แต่ข้าชักจะชอบแล้วสิ
いいだろう。
เอาละ ข้าจะลองเชื่อในความไฟแรงของเจ้าดู
ならばついてこい。少しでも足を引っ張ったら置いていく。
ข้าเจ้าตามไม่ทันข้าแม้แต่นิดเดียว ข้าจะส่งเจ้ากลับไปรวมกลุ่มทันที เข้าใจไหม
では、
ลุยกันเลย
行くぞ。休んでいる暇はない。
หัวหน้าอัศวินเอวา
進め！
ไหนให้ตาม ท่านด้านบนคืออะไร ดี พี เอส ค่าโจมตี พลังฟื้นฟู เอช พี เอา เอช พี แล้วกัน โอ้โห แรงเวอร์ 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 ป้าบ อ่ะเอาไปทางไหนต่ออ๋อทางนี้ โอเค อ่า ฮะ อันนี้คือ คืออะไร ที่นี่ไม่มีกล่องสมบัติซ่อนอยู่ ห้ามเล่นไฟที่นี่โดยเด็ดขาด ห้ามก็คือห้ามแล้วเนี่ย โอเคเหมือนกัน อันนี้ได้ไหม โยนแม่ง อันนี้ไม่ได้ โอเค โยนแม่ง โอเค ติดแล้ว โอเค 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 เอาเผาได้เฉย โอเคมะ กล่องสมบัติ ไหนดูซิมีอะไร โอ้โห เงินเพียบ สองพันทอง โอเคมา เราไปด้วยกันมา ขวาร้ายซ้ายดี นั้นไปซ้ายก่อน ไม่มีอะไร มิโนทอรัสเลย อือหือ เจ็บเจ็บ เลเวลหนึ่ง
全力で勝負です。
มิโนทอร์สัตว์ประหลาดของอินเวเดอร์ ก็มาด้วย ก็มาเด้ เฮ้ยซุปเปอร์เฮอร์หลบได้เว้ย อ้า อ้าเกือบ ก็มาดีกระทืบ
やりました。
อะไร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  โอเคจากการสำเร็จไปละ Now loading โอ้โห อลังเวอร์
安全な場所に着くまで
เกาะกลุ่มกันไว้จนกว่าพวกท่านจะไปถึงยังสถานที่ปลอดภัยนะ
互いに手を離さないでください。
เข้าใจไหม ขอพระทัยท่านราชินีคาคามิเลีย ท่านต้องมาพบกันที่ center ให้ได้นะ
城内の民は全員脱出したわね。
ลาส ไปปราสาทนี้ออกไปได้ทั้งหมดแล้ว
こんな状況ではあなたも怖いでしょう。
ข้ารู้ว่าสถานการณ์แบบนี้มันน่ากลัว
だけど
แต่เราต้องดูแลลาสให้ปลอดภัยเป็นอันดับแรก
王族が先に逃げるわけにはいかないの。ご先祖様たちがそうであったよ
เหมือนที่บรรพบุรุษผู้ทรงเกียรติของเราเคยทำมา
う。だから。
น้องของข้า เจ้าจะทำได้ไหม
お姉ちゃん、
ข้าไม่กลัวหรอกพี่
私は怖くないわ。
โอ้โหเด็ก
ご先祖様みたいに誇り高くできるもの。
ข้าก็จะใช้ชีวิตอย่างมีเกียรติเหมือนพี่และบรรพบุรุษ
誇りね。
เกียรติ
おごってはダメよ。
ต่างหากแล้ว เจ้าตัวน่ารักผู้ทรงเกียรติของข้า
カミラ陛下、
ท่านราชินีคามิเลีย
姫様。
ท่านเจ้าหญิง
エヴァ、
เอวา
助けに来てくれたのね。
เจ้ามาช่วยพวกเราแล้ว
あれ、
เอเจ้า
あなたは？
ข้าคาซุรุนะ
ガーディアンズ、
ข้าดีใจที่พวกท่านปลอดภัยนะ
無事だったのですね。
เหล่าองครักษ์ เออ อะไรอีก
お二人とも
ฟาบาท
私の後ろへ。
โอลุอยู่ด้านหลังข้า ตัวอะไรอีกวะน่ะ โอ้โห damage เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าล้าน พี่ เอวา แล้วมึงใครวะ อย่า อย่าทำร้ายพวกเรา อย่า เออ หมุนติ้วๆเลย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
これは一体。
เออ
ここから離れましょう。
เราต้องออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้
あの封印は長くは持ちません。
ผนึกนั้นคงจะอยู่ได้ไม่นาน
さあ、魔法陣の中へ。
ทุกคนเข้ามายืนในวงแหวน เวท teleport ซะ ทีมสเน็ก
陛下、
ฟาบาท
一体どこへ？
ท่านจะไปไหน
未知の敵の襲撃は
เหล่าราชารุ่นก่อนๆเคยทำนายถึงการจู่โจมของศัตรูนิรนามมารุ่นสู่รุ่น
予言されていました。先代たちの眠る場所に
ไม่แน่ว่าอาจจะมีช่องทางกำจัดศัตรูนั้นซ่อนอยู่ในสถานที่เหล่าบุรุษหลับไหลอยู่ก็ได้
何か残されているかも。
โอ้เด็กตื่นแล้วเอาวอต ตามมาด้วย
そんな、
ไปไปไม่ได้
レポートに追いついてくるなんて。
มาตามการเคลื่อนย้าย teleport ของเราได้
お姉ちゃん、
พี่เจ้าตัวน่าเกลียดเมื่อกี้
さっきのブサイクが。捕まってください。
ทุกคนจับมือกันไว้
先代たちの遺跡へ急ぎます。
ข้าจะพาไปยังโบราณสถานของบรรพบุรุษอย่างเร็วที่สุด ยังไงต่อยังไงต่อหลบได้ไหมเนี่ยเอาหลบได้เฉยพระเจ้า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 อย่าอย่าอย่าชุบไปชุบไปชุบไปชุบอย่าโดนหัวอย่าโดนหัว ยังไงต่อยังไงต่อเร็ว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 โอ้ยเหี้ยกูจะหลบไงเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้ยชุบเหี้ย ใช่นี่มานี่มานี่มา
エヴァ団長。
แม่ทัพเอวาไม่ อ่ะเฮือกูโดน อ่าพี่เอวา ไม่ พี่ อ้า เคลียร์บทนำ เฮือ รับรางวัลอ่ะ อันนี้อะไรเติมไม่เอาไม่เติม ไหนดูข้อความดิมีอะไรมั่ง บวกหนึ่งโอเคเอา เมนู ความรู้ คืออะไร ไอเทมอือหือ อะไรดีกว่าเนี่ย มีกี่ดาวเนี่ย สามสี่ห้าห้าดาว ห้าดาวเขียวห้าดาวเหลือง ห้าดาวส้มห้าดาวฟ้าเอ๊ะไม่มีห้าดาวฟ้านี่หว่า ดาบมือเดียวดาบสองมือมีปืนด้วย ไรเฟิลธนูตะกร้าไม้เท้าถุงมือกรงเล็บโล่ เครื่องประดับ costume ฮีโร่ costume อุปกรณ์ super costume การ์ดของสะสมและอันนี้คือ relic collection นักสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดโอเคมา ครับก็ใครชอบก็อย่าลืม ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย